คือตอนนี้เราไปที่ที่หนึ่งใช่ป่ะมันเป็น เป็น co-working space ซึ่งมันอยู่ข้างบน
ชั้นเลยนะ
ชั้นสี่สิบอยู่ทองหล่อนะ เนี่ยรู้จักไหมทองหล่อนะเออไม่เดียวเว้ย
ไม่ต้องดูกูรู้จักไหมทองหล่อ ไม่รู้กู
นี่นะครับเอาฟีดเอาฟีดเช
ทองหล่อ
เสื้อ เสื้อ
กูทองอะไรทองเกลือ
ทองเก๊ อาจจะทองหยิบทองหยอด อันนี้ทองแท้อันนี้ทองเก๊ ก็คือตอนนี้เหมือนอาจจะ ผิดตึกแต่คือก็จะพยายามเดินไปแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะแล้วรปภก็จะมองเราแต่มันต้องเดินไปทางไหนอะ
มาตรงนี้ไม่ได้
มันต้องมันต้องเดินไปทางไหนอะ เออเดินเดินไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองว่าอยู่ฝั่งไหน แต่คือกล้องสวยมาก คือแบบเราต้องเดินไปทางไหน อ๋อไหนบอกสิว่าทำไมเราถึงไม่เจอชั้นสี่สิบ
อย่าลืมดูชั้นลิฟต์
อ๋อลิฟต์ผิดฝั่งตา งอม
ถูกป่ะ
ร้านชื่อ Paper Plane Project ก็คือที่นี่มันจะเป็นแบบว่า co-working space แล้วก็เอ่อคือมันสามารถทำงานได้แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยอยู่บนชั้นสี่สิบกลางทองหล่อเนี่ยนะ ใช่ไหม อันนี้คืออ่านข่าวได้เลยปะ
ฮะ
อันนี้คืออ่านข่าวได้เลยปะ
เออสวัสดีค่ะ
ไม่คือจะบอกว่าวันนี้คือเนี่ย นัดไว้ตอนตอนเที่ยง บอกว่าออกจากบ้านตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้แต่เราความจริงออกจากบ้านเที่ยงเที่ยงกว่าเกือบบ่าย
เรามาชั่วโมงนึงอ่ะ
คูคตบางนา แต่นัดทองหล่อเออ ขอบคุณที่มา
กลับตรงนี้กลับตรงนี้
กูจะตัดฉากนี้ออก
กูชอบของใครกูด้วยนะ
นี่คือเราได้มาแล้วมันน่ารักคือแก้วน่ารักมากเอาจริงป่ะตอนแรกคิดว่าจะได้เป็นแก้วพลาสติก
จริงเหรอ
จริงตอนแรกคิดว่าเป็นแก้วพลาสติก
เอาเหมือนแบบพวกสตาร์บัคอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วนี่ก็จะเป็นเราแก้ว Paper Plane อ่า Paper Plane แล้วก็ที่แก้ว
Welcome back ยังไม่ได้มาเลยนะคะแต่ welcome back แล้ว
แล้วที่เรากลับไงเพราะว่าเขาคือหมายว่าที่นี่คือที่ทำงานของเรา ซึ่งอันนี้เป็นชาไทยแล้วก็อันนี้เป็นโกโก้สักพักนึงถัดไปไม่ได้ยินเลย ถ่ายรูป คัดไหม
ฮะ
คัด แก้วมา
คืออ๋อ ชิมอร่อยไหม
ชิมก่อน
นี่ชิมก่อนเลย
เหมือนมะเขือเทศเลย
อ๋อที่มันจะมีตะกาศ
คุ้นๆแต่อร่อย
คุ้น
ใช่มันมันมันเคยกินที่ไหนสักที่หนึ่งอะแต่ว่าแบบ นึกไม่ออกอะ
ๆนี่
แก้วแตกไปดิ น่ารัก เด็ก
อะไรที่ถูกต้อง
อันนี้จริง
จริงจริงจริง
อ่า เนี่ยร้านภูมิใจแล้วนะ
ชาไทยอร่อยมากชาชอบนะชาไทย ชาน้ำ
เนี่ยมันเป็นแบบ creamy creamy อ่ะมันเป็นโกโก้ creamy creamy
ดูเนื้อดีมันแบบอันนี้มากเลยอ่ะ
อ่ะอร่อยเออเนื้อมันแบบ มีความแบบ creamy อ่ะแต่มันแบบเลิศนี่สินะโกโก้ที่มีความเป็นมิตร
เออ
เออ โกโก้ที่มันมีความเป็นมิตร
ดูน่ารัก
มีความแบบขี้เล่น เออโคตรตามกระแสอ่ะ
เออจริง พอยัง
นี่ก็คือวันนี้เราจะพาเพื่อนที่ปิ่นก็คือปัด Tinder ครั้งแรกกัน อ่ะไปเลย
เฮ้ย
รูปมึง
อันนี้เหรอ
เออ รูปมูดสองรูป
ของมึงเมื่อกี้ไง
เออใส่ไปเถอะ
อันนี้อ่ะ
รูป นี่เพื่อนเรา Tinder ใครปัดเจอปัด match ด้วย นะเพื่อนเราจะได้ มีกับเขาสักทีนี่ นี่เทดีมากสวยมากสุดตะโกนนี่น่ารักมากใครปัดเจอปัด match ด้วยอ่า
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าภายในสามสิบนาทีนี้เพื่อนเราจะปัดได้กี่คน
เออ
อ่า
ทำไปเร็วๆได้ปะ
นี่นะคนเครียดกับ Tinder ครั้งแรก
ไม่ได้เครียด ไหนรูปอะ
Two thousand years later.
นี่ทุกคนมันแมทแล้วมันแมทแล้วมันแมทแล้ว
กูผัดตอนไหนก็ไม่รู้
มึงทักเลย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 
อะไรอ่ะ
ทักเลย ทักเลย
ไม่เลิศเหรอ
ฮะ
ไม่เลิศเหรอ
แต่เขาตอบกลับ ดีแมทแล้วแมทแล้วคือเนี่ยเห็นป้าบอกแล้วว่าเนี่ยทำตามวิธีเนี่ยไม่ถึงวันหนึ่งอ่ะได้เลย จริงไหม รีวิวรีวิวรีวิว
จริง เก่งมากน็อตสุดยอด
สุด
ถ่ายรูปให้แต่งรูปให้หามูดให้
เอ อ
สุดยอดมาก
นี่ตัวจริงประสบการณ์จริงเพราะเราคือศรีปทุม เนี่ย
เด็กศรีปทุมไม่ร้ายนะคะ
เด็กศรีปทุมไม่ร้ายเด็กศรีปทุมเป็นเด็กที่มีความสามารถในด้านการแต่งรูปและหาแฟน เราเชื่อแบบนั้น
ใช่
แล้วแบบเนี่ยคือแบบดีมาก ผู้ชายเลิศบอกแล้วให้มาปัดกลางห้องรอ
มามามาเดี๋ยวนี้
มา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  เออเนี่ยปัดต่อติดใจติดใจ เราเขาตอบกลับ
สนุกดีสนุกดีเออเออเออ
ดูซิว่าคนแรกจะกลายเป็นคนแรกของปีไหม
เป็นข้อสุด
ว้าย
ไม่หรอกผู้เล่น <laughs> เอามาเป็นแอดอล
ในไอดอลในการแรป
อืม
โคตรมารดา
หมัดแบบแมทแบบ <laughs> เป็นใครวะเก่งเกิน
ประสบการณ์จริงอะ
เล่นนานยังอ่ะ
ม.ปลาย ไม่จริงๆกูเล่นมาตั้งแต่ม.ต้นม.สาม
อ๋อที่โดนห้าปีแล้วก็ไม่นี่ไปนะ
ใช่ก็เล่นม.สามใช่ป่ะถ้าถ้าแบบเติมความได้ก็เล่นม.สามพอเล่นม.สามเสร็จใช่ป่ะโดนแบนก็เร็วตอบ เป็นผู้หญิงเลยสาวจะตอบว่าอะไร
ไม่รู้ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง ทักทาย
อ่าใครก่อนใครก่อนใครก่อน
ไลน์ เนี่ยถ้า Tinder เห็นคลิปนี้นะสปอนได้น็อตพร้อมที่จะสนับสนุน Tinder ให้ Tinder เข้าได้เลยเดี๋ยวน็อตซื้อสูทแดงรอเลย
โอ
ถ้า Tinder เข้าเดี๋ยวซื้อสูทแดงใส่เลยจบ
้
เนี่ยเดี๋ยวทำ challenge ปัด ช่ำๆ
ทั้งวันนี้ก็มีแต่ปัด
แต่ถ้า Tinder สนับสนุน โก
โอ้
หรือว่าแพลตินัมหรืออะไรก็ตามก็ เข้าได้รัก Tinder
ใส่เสื้อสีแดงรอ แล้ว
I love Tinder I love Tinder เดี๋ยวสปอนเข้าได้เลย I love Tinder I love Tinder I love Tinder ก็คือตอนนี้เรานั่งกันมาเกือบสามชั่วโมงได้แล้วแต่ก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปหาอะไรกินนิดหน่อยคราวนี้แหละเพราะว่าคือที่เนี่ยมันมูดีมากคือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอยากมาทำงานแบบหาที่ที่มันแบบว่า แบบทำให้แบบว่าสมองลดแล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์นะทุกคนคือทุกคนมาได้มาได้มาได้แนะนำมากอยู่ทองหล่อตึกทีวัน ชั้นสี่สิบ เคยแต่ถ้ามันไกลก็ไม่เป็นไร นี่เรา Vlog วันเดียวเราก็จบแค่นี้เพราะเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว ถ้าสนุกก็อย่าลืมติดตามได้นะคะ
ใช่ลืมมากันเยอะๆนะ
ใช่เพราะที่นี่มูดดีมากเลย
เพลงดีมาก
จริงสุดๆอ่ะ